นั่นแหละพยายามจ้วงเลยสับเลย โอเค นี่การทดสอบนะครับเราซ้อมมาหลายวันแล้ววันนี้ลองทดสอบให้วิ่งดู1กิโล เมื่อสักครู่นี้ซ้อมไปแล้ว2กิโลนะครับรอบนี้เอาลองดูนู่น ในรอบใหญ่ทั้งหมดนะครับรอบใหญ่เนี่ยบริเวณนี้ทั้งหมด ก็จะได้อยู่ที่1กิโลเมตร ช่วงนี้คอย ไปเลยสับไปเรื่อยๆสับไปเรื่อยๆ สับน้อยสับน้อย ตอนนี้500เมตรแล้วครับ วิ่ง1กิโลใช้ระยะเวลา3นาที.25ถือว่าได้100คะแนนเต็ม ถ้าช้าจากนั้นนะครับหลังจากผ่าน3นาทีกว่าแล้วก็ลดหลั่นตามเวลา คะแนนก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ก้าวยาวไว้ก้าวยาวไว้ มาแล้วครับ สับเลยสับเลยสับเลย มาแล้วครับอ้าวก็ถือว่าโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ หลังจากวิ่งเสร็จแล้วเอาไงดี เอาไงดี
Planking
อ่ะเอาต่อครับต่อเลย ต่อเลย สิ่งที่ปัญหาที่ฝึกซ้อมมาได้ประมาณหลายวันแล้วนะครับก็คือเรื่องของการดันพื้น ไม่ค่อย ได้ตามสเปคเท่าไหร่ไม่ใช่สิ่งที่พอใจ ดังนั้นเราก็ต้องสร้างกล้ามเนื้อนะครับช่วงกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อไหล่ ให้แข็งแรงมากขึ้น อันนี้ก็ทำเองนะครับทำเอง วันนี้คนนั้นหายไปเลยวันนี้โค้ชหายไปไหนโค้ชนั่งอยู่ใต้ต้นไม้สลึมสลือ โค้ชยังซึมอยู่เลยโค้ชยังซึมอยู่ ระหว่างซ้อมนะผมมันก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆมันก็จะคล้ายนักเรียนทหารไปเรื่อยๆนะผมก็จะสั้นไปเรื่อยๆ เอาน้ำมันเติมน้ำมันหน่อยครับ ทาน้ำมันครับน้ำมันยี่ห้ออะไร
เดี๋ยว
น้ำมันโรเบิร์ต
โรเบิร์ต
น้ำมันโรเบิร์ตเนี่ยจะเป็นน้ำมันที่ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อ แต่ว่าไม่ได้เผาผลาญนะครับเพราะว่าเป็นน้ำมันที่ไม่ค่อยร้อนแต่ก็โอเคร้อนในระดับหนึ่งอ่ะ นี่เป็นการกระตุ้นสร้างนะครับให้อุณหภูมิรักษาอุณหภูมิรักษาการบาดเจ็บด้วย ก็ถือว่า อะไรดีๆเราก็เอามาใช้กัน น้องๆที่ฝึกซ้อมนะครับหรือฝึกหัดน้ำมัน สโต๊กน้ำมันมวยพวกนี้ สมัยก่อนเขาเรียกน้ำมันสโต๊ก น้ำมันสโต๊กสีขาวทุกวันนี้ก็จะเป็นน้ำมันมวยแล้ว น้ำมันโรเบิร์ตนักเพาะกายชอบ ทาบริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องหัวไหล่นะครับ โอ้ไม่เทเยอะขนาดนั้นละครับเททิ้งเลยครับ ไม่ มือไม่ได้อะไรเทใส่ขาใส่อะไรไปเลยครับ เททิ้งแล้วครับเนี่ย ธรรมดาครับใหม่ๆ ใส่เลยนี่บริเวณหน้าท้องเนี่ยกล้ามเนื้อท้อง ทาครับ ทาเยอะ ทาไปแน่นๆ คนเราอยากได้ของดีก็ต้องทุ่มเทครับ จู่ๆหุ่นเหมือนนักกีฬามันไม่ได้นะมันต้องซ้อม มีการสูญเสียพลังงาน ทำเป็นเซตไปก็ได้เอาไปเลยครับ นับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 2
ดีแล้วกันดี20 ครั้งแขนก็อ่อนครับ2 นาทีเนี่ยเขาล่อไป84 ครั้งถึงจะได้100 คะแนนเต็มของเราเอาไป20 ครั้งก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน
84ขึ้นถึงจะได้100 คะแนนเต็ม
ใช่84 ครั้งจะได้100 คะแนนเต็มตอนนี้เรายังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ซิทอัพดันพื้นอ่ะ80ขึ้นลูกดึงข้อให้ได้ดึงข้อต้อง15ขึ้น
ใช่
ถึงจะได้
ใช่
หลังนะ 1 2
นับดังๆด้วย
4 5
6 7 8 9 10 10แล้วก็ตูดโด่งเลยทีนี้ตูดโด่งใหม่ๆก็เป็นอย่างนี้ครับเวลา มันล้านะครับก็โยงก้นขึ้นก็เรียกว่าพักแขน โยกไปข้างหลัง นี่ครับ แต่ไม่ใช่ว่าเอางอขาลงแตะพื้นนะครับอันนั้นฟาวเลยตัดไม่ได้คะแนน แต่ว่าจบเลยนะครับ มีการร้องออกปากโอ้โหนะครับ อย่างนี้แหละครับวัยรุ่นไทยสมัยนี้ มีน้ำมันด้วย มาเดี๋ยวสาธิตดูสัก10 ครั้งตามอายุ นับเลยนะ โอ้โห เป็นไง มา โอ้ เอ อะ อะ เอฟ เอฟ เอา เอา เอ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า20โอ้โหโอ้20 ครั้งแล้วนะ ต่อไปสัก5 ครั้ง เออ เอา เอา เอ อึ๊บ อะไรนะ
5ครับ
25อีก2 ครั้ง อึ๊บ อึ๊บ เอาอีกกี่ครั้ง1 ครั้ง
3ครับ
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเท่าไหร่
30ครับ
30โอ้ย เอาตั้ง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  พร้อมแล้ว พร้อมแล้วไป นับด้วย
2 3 4 5 6 7
ตรงตรง ตัวจะโดงตัวจะโดง ทุกอย่างมันก็ต้องมีการฝึก ฝึกใหม่ๆ อาจจะได้ไม่ได้มากก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเราตั้งใจ ทำไปเรื่อยๆวันละเล็กละน้อยมีเวลานะครับ มีเวลา แต่ถ้าไม่ใส่ใจเลยเนี่ยเรียบร้อย กี่เท่าไหร่ละ30ต่อไปจะเอา10 ครั้ง ลุงจะเอา10 ครั้ง เราต้องมากกว่าลุงดิ รวมเท่าไหร่แล้วเนี่ย นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาเลยเอา เป็นเท่าไหร่40ลุงเอาอีกสัก10 ครั้งก่อน10 ครั้งลุงรอบไป50แล้วนะ หนึ่ง อง อัม เอ อา โอ เอ็ด แอด เอา อิบอ้าว นับด้วยแมนยูนับด้วย แมนยูก้มหน้าลงไป ให้อกแตะพื้น ฝึกไว้ ลำตัวให้ตรง ลำตัวตรงๆไว้ เอาอีก10 ครั้งแข่งกันลงเลยนะครับ มาแล้วประกบแล้ว10 ครั้งนะ เอา ไป หนึ่ง อง อัม เอ อา โอ เอ็ด แปด เก้า 10 1 12เอา12เอา สามเอา สี่เอา ห้าเอา
หมด
16เอา หมดเลย17เอา เอา นี่เอาดู